รถเก๋งใครนี่ ฮะ รถเก๋งใครครูเอตัวนี่ ครูเอขับมาเองเลย ไปลองดูดิ นู่น
มาแล้ว
พระอาจารย์เตรียมตัวแล้ว ฮ่าวบักสุดดำ คนรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาครูเอทำไมต้องใส่เสื้อเหมือนผมอ่ะ
พี่นั่นแหละใส่เสื้อตามหนู
เอาไหน
ใส่ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
นู่นพระครูเดินไปนู่นแล้ว
ไหนพระครูไปแล้ว
ตัวแต่เช้าเลย มาล้างตัว
ถอดเกิบก่อน ถอดรองเท้านะลูก ไปถวายก่อน
ต้องสะเดาะเคราะห์
ครูเอกับ
นั่นน่ะสะเดาะเคราะห์
ช่างเอี๋ยวเนี่ยนัดกันมาหรือเปล่า แฝดนะคะเสื้อคู่เสื้อคู่ก็มา
เสื้อคู่ มานั่งรอก่อน
ทำไมมือสกะจัง
เอาพี่เอี๋ยวสิบสอง
มือสกาแปลว่าอะไร
มือไอ้ไอ้เนี่ย
ทำไมครูเอยี่สิบห้า
เออทำไม เราอายุยี่สิบสองไง
เขารุ่นพิเศษเขารุ่นพิเศษ
ครูเอ เวีย เมียนเรื่องเมียนราวเจริญนะพี่ลูลูลูบอง
โอ้ยนี่ตรงวัดนี้เลย
อ๋อบาท
เชิญเชิญตรงวัดนี้เลยเชิญ
บาทคุณยายหวัดดีครับ มาอีก พาหลานมาสะเดาะเคราะห์
นี่ใช่
น้องนนท์ครับ
ไอ้นนนไหมนี่
ครับผมนี่
โอ้ยรูปโลวันนี้เองเนาะ
เอฟ ซี
โอ้เองเอง
อาจารย์เป็น เอฟ ซีน้องนนท์
เอฟ ซี พระอาจารย์เป็น เอฟ ซี น้องนนท์
เองเขาเบอร์มือเฟซนี่กูเองเองเขาเบอร์มือเฟซเลย โอ้
เดี๋ยวปีนี้ปีนี้จะเอาอิฐหินปูนทรายมาอีกอยู่
พระอาจารย์
คอยดูสถานการณ์ก่อนเนาะคุณยาย
น้องนนท์
น้องนนท์น้องนนท์
<laughs> ดีใจ ดีใจไว้ก่อนใช่ไหม
โอ้ดีโอ้วันวันเคยมุเห็นไหมโอ้ได้จีเจียเลยเอ็ดเอ็ดเบอร์มือเลยเบอร์
สำหรับเขมรสดดิ้งดิ
โอ้เปิดดูบ่อยมากเลย
ต้อง ต้องยายซีม
ยายจะล็อกล็อก หมดหมดกันนี่แหละกระเทิน
ทั้งหมดกันก็ได้ครับคุณยาย
มาแล้ว
อ่าโอเคครับคุณยายบอกว่าทั้งหมดเลยพระ
พูดจาไม่พร้อมกัน
หลวงพี่บอกว่าทั้งหมดเลย
มาแบบ
ไม่เป็นไร
ไม่ได้ตั้งใจมานะคะ
เฮียเธอ
ไม่เป็นไรมามา
แบบ รู้ชอบนะชอบเบอร์หมดกี่ตัวนั่งไงเนี่ยดูนานรู้
นี่ครับพระครูบอกว่าชอบครับ
เลย
เพราะว่า เอฟ ซี ในวัดนี้มีแต่ เอฟ ซี ช่องทุกช่องครับ พระอาจารย์ติดตามมาตลอด
ดูเองดูอะไรดูหมดเลย
ขอบคุณค่ะ
แต่เวลา
นู่
อ๋อ
ตังหล่นเลย
หนูน่ะชอบถ่ายเวลามีกิจกรรมเวลาไปไหนค่ะ
เออ เด็กน้อยเข้าไปไหนเนี่ย
สาวๆไปไหน
สาวๆไปไหนครับ
อ๋อนึกว่าเป็นเอฟ
อ๋อมาซื้ออาหารปลาหยอดได้เลยครับ
ซีของ น้องนนท์ดัง
ถุงละสิบบาทนี่เข้ามาข้างในเลย
ตามหนู
เออนึกว่าตามหนุ่มนนท์มา
นึกว่าจะตามหนุ่มมาแล้วถ่ายรูปกับหนุ่มหน่อยไหม เฮ้ย
ไม่
เขาอยากถ่ายรูปด้วย เฮ้ยยืนถ่ายก่อนแป๊บนึงอายทำไม
สาวมาซื้ออาหารให้ปลา
สาวๆอย่าลืมนะครับมีช่องนนท์ดัมซิ่งนะครับ
พี่นนท์ดัมซิ่งนะคะ
มาจากไหนครับนี่
มาจากโรงเรียนค่ะมาจากโรงเรียนโรงเรียนบ้านกวดวิทย์
อ๋อโรงเรียนไหน อ๋อ
สาวมัธยม
นั่นแหละหยอดเข้าเลย
เออย้อนเลย
เข้าไปเลยบ่ยาย มาจ๋าหออะตอเต็ม โมมินาโน
มันจะสะเดาะเคราะห์เหมือนกัน
เอามาสะดอคอด้วยนะ
มามาเข้ามาเลยเอง
โอ้สะดอแล้วผูกแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต่อแต้มน้องพี่ก็มา
มา จ๋าได้ตังค์มาไหม เออ เอามามาเข้ามาข้างใน
เข้าข้างในน้องนนท์มาถือเข้าไปข้างใน
เข้าไปข้างในเลย
เข้า
โอ้เย็นมากเลยในนี้ครับเย็นมากเลย
มานั่งลงเตรียมตัว
ใคร อยากสะเดาะเคราะห์อะไรก็เข้ามาที่
นี่เขาเพิ่งก็ทำเสร็จยายเพิ่งไปตากผ้าเมื่อกี้
อ๋อ
วันนี้สามสี่ชุดอ่ะ ผ้าขาวแห้งอยู่ดิ
ไม่เป็นไร
วางลงลูกวางลง นั่งลงกราบทุกคนนี่แหละที่หลวงปู่
ค่ะอ๋อ
กราบลูกกราบ
ที่นั่งของหลวงปู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อค่ะดีกว่า
เออ
ตินมาทำเลยเพราะเพราะเขาปีปีชวด
ใช่ก็ปีเท่าเรานี่แหละ
ไม่เขาปีฉลู
ก็ปีเท่ากันนี่แหละ
อืม
ฉลูไม่ดีฉลูไม่ดี
ก็รุ่นเดียวกันเนาะ
นี่ เองลุกขึ้นก่อนไปเอาผ้าเอานั่นผ้าเช็ดไปตรงนี้ก่อนไปยายมองไม่เห็น
เป็นยังไง
หืม
เป็นยังไงอะ
เป็นยังไง
มองไม่เห็นอะ
เสามันบังไงมองไกลๆแล้วแต่มองไกลๆอะไม่เห็น
เสามันบัง
ไอ้ตรงเนี้ย
เออ
ถ้าเราอย่างนี้นะมันก็จะ
นั่นแหละนี่แหละกระจกมันเยอะมันก็อย่างเงี้ยบังบังเสา
เดี๋ยวเด็กวัด
เอ้า <laughs> เป็นเด็กวัด
ช่วยยายช่วยยาย
ช่วยยาย
ช่วยยายไม่เป็นไรนานๆได้เข้าวัดที
ต้องเด็กวัดออกได้หมดนะ
วันนี้ปกติว่าจะ
ซองพระสี่องค์
พระสี่องค์
ซองสี่ซองห้ากับอันนี้
ใส่เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ห้าพระพานภูมิ
พานนิสัยเท่าไหร่
ท่านสวดนานหน่อยนะบางคนเขาก็ใส่สองร้อยสามร้อย
อ๋อแล้วแต่บุญแล้วแต่ศรัทธา
แล้วแต่ละคนเลี้ยงเอาผ้าถุงเป็นนุ่ง เร็วๆพระจะมาแล้วมานี่อันนี้มายาย
ใส่ผ้าถุง
จะมีละเร็วๆเด้อ
ครั้งแรกครับเจ๊จ๋าใส่ผ้าถุงค่อยดู
จ้าไม่เป็น ห่อห่อไว้เพราะว่ามันพระ
นูเดตรงไฟป่ะค่ะ
ไม่เป็นไรมั้งลูกเปิดหัวเข่าเปิดหัว
อ๋อยาวอยู่ อ๋อคุ้นเขาอยู่
อุ้ยเขาใส่ยัง
เออใส่งั้นแหละ
เนี่ยมาทางนี้
มาให้ครูเอใส่ให้นี่
มามานี่ เดี๋ยวอาทีมาใส่ซองทั้งหมดสี่ซอง
ห้า
ห้าห้าสองสอง
ห้า
ซอง
สอง
ไปเล่นเนาะครับ
เอออย่างนั้นแหละแค่นั้นแหละ
อ๋อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ด้วยกัน
วันนี้กับผ้าขาวคนละผืนเด้อ
ใส่ด้วยกันเดี๋ยวอา
ผ้าขาวคนละผืนสี่คน
เออใส่แค่นี้แหละเราไปคุย
สอง
ครูตินเสียตินมาไหมนี่
มามาค่ะมามาอยู่ใน
หึ
เสียตินมาด้วยอีกคนหนึ่ง
ค่ะมา
หึ
เพิ่มอีกคน
ห้านี่
หนึ่งสองสามสี่
ห้ากับ
ห้า
ห้ากับสี่ปี
อ่ะถือดิ
มีมีตังค์ให้
ยังยังไม่มาเนาะ
ทำไมไม่พาเสียทินมาด้วย
ยังค่ะหนูหนูกำลังมาค่ะโทรโทรเรียก
ไลโมปึงปึงโมบัด เอาเอาถือดิ
คุณคุณยายคะมีตังค์แลกไหมคะ
เขาจะไลฟ์สดได้ดิ
ใส่ผ้าถุง
ไปแรกตัวนี้
ไปแรกไปทูบอ่ะ
นี่
อ๋อแลกตรง
นี่นี่นี่
เอาตังค์มา
ตรงนู้นเดี๋ยวไปแลกตังค์ก่อน
เอาไปแลก
มา
เตรียมลูกเตรียมใส่
ฝาก
น้องนนท์แลกแล้วใช่ไหม
ไปกับคุณเอวะ
เตรียมใส่ซองเตรียมผูกผ้าขาว
ค่ะ